เอายิงสามนัดตึ้ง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 รีบวิ่งไปเข้าที่บังเลยครับวิ่งไปเลิกบรรจุ แล้วบรรจุใหม่ สามนัดใครบรรจุเสร็จก่อนก็จ้องไว้ ตึ้งตึ้งตึ้ง เราจะยิงเศษนี้แค่หกนัดนะครับหกนัดนั่งเข่าเดียวครับยืดสุดเข่าลงอ่ะเข่าขวา ถึงเพิ่นเข่าซ้ายยกขึ้นยืดตัวขึ้น ยืดตัวไม่นั่งบนส้นเท้า อ้าวกลับมาซ้อมใหม่เอาใหม่ในเวลาสี่วิ ผู้หญิงพร้อม เคลื่อนที่เดินธรรมดาครับรักษาหน้าตัก อ่ายิงสามนัดตึ้งตึ้งตึ้งรีบเลิกบรรจุรีบล้วงกระสุนมือไม่ลองแล้วเททิ้ง ล้วงมาใหม่บรรจุใหม่ จ้องไว้ใครเสร็จแล้วจ้องไว้ สามนัดนี่สี่วิ ถ้าใครบรรจุช้าจะยิงไม่ทันนะครับอ่าได้นะครับกลับมาเดี๋ยวจะเอาจริง
ไม่ทันอ่ะล้วงไม่ทันจริงครับผมอะ
กระสุนนะครับใครมีเทคนิคยังไงจะทำให้ไวขึ้นจะ เคลื่อนที่ไปด้วยยิงไปด้วย แล้วรีบบรรจุเททิ้งไปปอกก็เคลียร์ทีหลัง ใครบรรจุก่อนจ้องไว้มาแล้ว จ้องไว้ครับจ้องไว้ใครไม่หมดจ้องไว้เดี๋ยววันสอบจะไม่ได้ สายสายสายสี่กูรันก็ยิงด้านไหน จังหวะชักปืนยิงกันก้าวสั้นหน่อย รีบวิ่งเข้าไปรีบวิ่งไปเปลี่ยนโหลดไป แล้วมาแล้วปิดหม้อยิงออก หนีแล้วหนีไปแล้วหมดเองก็ยัง ยิงจอบเลิกบรรจุ แล้วพกไวๆ ปิดโม่เคลื่อนนัดเดียววนยังทันนะจ้องไว้แล้ว จ้องไว้ครับแล้วดูก็ป้องตัวเองใครที่ยิงไม่ทัน มีอยู่สองท่านนะนอกนั้นทันหมดนะครับเริ่มบรรจุครับเป็นการเคลื่อนที่ออกประกอบการยิงหกนัดเจ็ดวินาทีนะครับครั้งที่ห้า
ซ้อมนะครับ
ผู้ยิงพร้อม เคลื่อนที่ ถอย หมดแล้วยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะ เหลืออีกรอบหนึ่งอ่ะเดินหน้าเลยครับบรรจุเรียบร้อยแล้วไปสามหลาดีผู้ยิงพร้อม เคลื่อนที่ ถอย โอ้นัดสุดท้ายพอดีพลิกพอดีเลิกบรรจุครับเคลียร์อาวุธปืนให้ดีนะครับสุดท้ายแล้วเคลียร์ให้ดีปิดโม่กับปืนใส่ซอง ดีครับ เก็บปืนเคลื่อนที่เก้าแล้วหยุดยิงระยะที่สองพร้อมเคลื่อนที่ เคลื่อนที่เก้าแล้วหยุดยิงระยะสุดท้ายพร้อม เคลื่อนที่ แน่นอนจุดนี้ ยิงจอบเลิกบรรจุเกี่ยวปืนให้ดีนะครับครั้งสุดท้ายแล้ว ต่อไปผู้ยิงเคลื่อนที่ออกจากเป้าหมายได้หยุดยิงนะครับระยะละสองนัดฟังเสียงเป้าให้ดีผู้ยิงพร้อม เคลื่อนที่ สองนัดอย่ารีบเก็บปืนมองผ่านนิดนึงแล้วค่อยเก็บนะครับชักไว้ แน่นอนยืนที่สิบหลาไว้ ยืนที่เคลื่อนที่ ดีครับยิงจบเลิกบรรจุ สองนัดแล้วเก็บปืนให้เรียบร้อยก่อนแล้วกลับหลังเคลื่อนที่ ดีครับแล้วเก็บปืน ยิงจบเลิกบรรจุ อ่าแล้วเก็บปืนให้เรียบร้อยแล้วกลับหลังนั้นมา เคลื่อนที่ออกและหยุดยิงในระยะที่สองพร้อม เคลื่อนที่ เกือบไปเกือบไป อ๋อลูกมันด้านวน ต่อไปเคลื่อนที่ออกและหยุดยิงในระยะสุดท้ายผู้ยิงพร้อม เคลื่อนที่ ยิงจอบเลิกบรรจุ เก็บปืนได้เรียบร้อยแล้วกลับหลังหันมาเคลื่อนที่ออกแล้วหยุดยิงในระยะที่สองผู้ยิงพร้อมเคลื่อนที่ เก็บปืน กลับหลังหันมา เคลื่อนที่ออกแล้วหยุดยิงในระยะสุดท้ายพร้อมเคลื่อนที่ ดีครับยิงจบเลิกบรรจุ เก็บปืน ดีครับ แหมเสียงเดียวเลยนะลั่นไก ต่อไปเคลื่อนที่ออกแล้วหยุดยิงในระยะที่สองพร้อมเคลื่อนที่ เก็บปืน ลูกหมด สายหกปลายนะครับ เคลื่อนที่ออกและหยุดยิงในระยะสุดท้ายนะครับผู้ยิงพร้อม เคลื่อนที่ ยิงจบเลิกบรรจุเก็บปืนผู้ยิงพร้อม เคลื่อนที่
เดินมา อัพ
เก็บปืนใส่ซองให้เรียบร้อยแล้วกลับหลังหันมา เคลื่อนที่ออกและหยุดยิงในระยะที่สองนะครับ ผู้ยิงพร้อมเคลื่อนที่ เก็บปืนแล้วกลับหลังหันมา เคลื่อนที่ออกและหยุดยิงสองนัดสุดท้ายระยะสุดท้ายผู้ยิงพร้อม เคลื่อนที่ ยิงจบเกียร์ไว้เปิดได้ดีนะครับรอบสุดท้ายแล้วชุดสุดท้ายด้วย